US นะคะพี่
คริสต์มาส
<laughs>
มาต่องาน US กันนะครับ รุ่นนี้จะลุ้นพวกแบบว่างานถักของเทียร่านะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นงานคระนะคะพี่คระแบบว่าสวมหัวผ่าหน้า กัก
ราคาเท่ากันไหมคะ
ราคาอยู่ที่เท่ากันค่ะพี่
เท่ากัน
4,200 นะ คนมิ้งเปิดไปยังคะ คนมิ้งเปิดไปเมื่อเช้าค่ะพี่
เปิดไลฟ์เมื่อเช้าเลย
เปิดไลฟ์เมื่อเช้าพี่สามารถย้อนหลังดูได้นะ
อยากได้รหัส CF บอกนะ
แต่ถ้าพี่อยากได้รหัส CF บอกได้นะคะ อุ้ย
จิ้มก่อน
เดี๋ยวเรามาชมงาน
จิ้มก่อน จิ้มก่อน
นี่
อุ้ย
จิ้มเลย
อุ้ย
เฮ้ยแต่ผมจิ้มโดนอะดิพี่
อุ้ย
เฮ้ย
มือหมาเขาเรียกมือหมาน
ประมาณเกินแล้ว
มาแล้วครับเทียร่า
เสียล่า
ของจริ
โอ้ยไอ้ป๊อตมันของจริง
ง ฟอสมึงที่แทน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 
แต่ผมจิ้มโดน
เดี๋ยวผมจิ้มโดนนะพี่
ก็หันมาอวดกูอีกไอเนี่ยโอเคขอบคุณมาก
นี่
เยโร่มาแล้วใส่ไม้เลยใส่ไม้เลยใส่ไม้เลย
มาแล้ว
ลูกค้าบอกว่าสวยมาก
เนี่ยงาน US ลูกค้า งาน US นี่แล้วก็เป็นกั๊กอย่างนี้ สวยอ่ะต้องแล้วไหมต้องแล้วไหม
ต้องจัดแล้วครับ
ถ้าสวยต้องจัดแล้วนะจังหวะนี้จิ้ม่ต่อจิ้มต่อจิ้มต่อนี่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 อะไรวะเนี่ย
ใช อุ้ย เขามีกิมมิคแบบใดอ่ะ
เขามีกิมมิกไง
เฮ้ย
เอาดี
แกโดนอีกแล้วเหรอ
แล้วครับเทียร่าตัวที่สองครับผม
โคตรสวย
โคตรสวย
แบบเนี้ยแม่อย่าขายนะ
จิตสัมผัสครับ
โอ้โห
เปิดประมู ลเลยแบบเนี้ย
โอ้โห
1,000ก็มีคนซื้อ
สวยเนาะ
พันน่ะ อย่างสวย
มือทองครับมือทอง
จะของจริงของจริง
ไหมพรมเด็กจะหมดนะคะพี่ ไหมพรมเด็กจะหมดนะ
เมื่อกี้กูหยิบอะไรวะลืมไปแล้วอ่ะตัวนี้แหละ
ประสบการณ์10 ปีของกูช่างไร้ความหมาย
<laughs>
<laughs> ไอ้นี่มันหยิบโดนหมดเลย ไอ้นี่มันหยิบโดนอยู่คนเดียว แต่สังเกตนะเทียร่าเขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อสักเนื้อสักๆนิดนึงเนื้อ
ใช่
feel แบบถัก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 อ่ะ
ลูกค้าบอกว่าขายประมูลเลย1,000 บวก
ตัวเดียวเนี่ยแหละ
<laughs>
ตัวเดียวพันบวกจริง ลูกค้า
เคยเห็นประมูลเป็นหมื่นก็มีนะ
รหัส CF พร้อมแล้วครับ
รหัส CF พร้อมแล้วค่ะ รหัส CF อะไรคะ
ได้เลยครับ
CF ลูกรีวิวฟอร์ฟัน68ครับ
รหัสลูกรีวิวลูกนี้
อุ้ย
for fun 48
66
68
68 ครับ
โปรไฟล์68 68
ลูกใหม่ฟอร์ฟัน67ครับ
ลูกใหม่ for fun 67 ครับ
US ลูกใหม่ for 67ค่ะ
มีเทียร่าออก 2ตัวนะให้ไวเลยครับผม
ให้ไวรอย ให้ไวเดี๋ยวนี้รอยลูกค้า
ถ้าใครไม่ทันลูกนี้เอาลูกใหม่ได้นะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
คะพี่
มาอีกตัวแล้วครับผ
อะไร
โอ้โห
มเทียร่าครับ
3 ตัวจ้า สามตัวแล้วคุณอาเทียร่า
ใครได้ลูกนี้ไป
ลูกค้า
พออะควรเอา
บอกเลยนะราคาตลาดอ่ะอยู่ประมาณ 39แต่ของเรา
ไปเอิง ใช่
เอออุ้ยสวย
42ลูกค้า
สวยมาก
ไร้ความเสี่ยง
นี่ฮาโลวีนสิ้นเดือนนี้
ได้ป้ายสวยแน่นอน
งานถักนะสวยมาก
โอ้โห คุณนา สวย
ลูกใหม่รหัสอะไรนะครับ
ฟอฟัน67 ครับ
สตาร์วอลคร
ลูกใหม่ฟอัร์ฟัน67นะคะฟอร์ฟัน
บ ลูกใหม่ฟอร์ฟัน 67 ครับ
67ลูกนี้ไปแล้วนะ
ขายไม่ทัน
3D มาเต็ม
ลูกใหม่ไปแล้วฟอร์ฟัน
มากออกจากตัวแล้วเทียร่า
67มาได้เลยค่ะ
อุ้ยเทียร่าอีกแล้วจ้า
เทียร่าอีกแล้วครับ ตัวที่สี่
ออกอีกแล้ วโคตรฟาดเลยลูกนี้ เทียร่าสี่ตัว
ปังมาก
จะไปจบตัวที่เท่าไหร่
โอ้โห
<laughs>
ใครได้ไปก่อนลูกนี้
ใครได้ไปเลย ไปเลย คนเดียวเลยคนนี้
จะไปจบที่เท่าไหร่
4แล้ว
เอาชอนโชว์ไปแล้วพวกแกหามานะพวกแกหามานะเทียร่า
เทียร่า
พวกแกหามานะเทียร่าแม่ โอ้โห
งานถักครับ
อุ้ย handcraft สวยมาก อันนี้เป็นตุ๊กตามาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมันจะมีพวกงาน 3D เยอะ เห็นป่ะงาน US
เฮ้ยเฮ้ย
จะต่างกับงาน UK นะลูกค้า UK จะเป็น feel แบบคนชอบสวมหัว feel ผู้ชายผู้ชาย เออ ถ้าชอบแฟนซี ชอบแฟนซี ชอบ 3D ชอบลุ้น tiara ก็มางาน US
มา US ได้
US ได้เลย
แต่ถ้าชอบแบบว่าสเวตเตอร์คอกลมล้วนๆก็ไป UK
พออยู่
เฮ้ย
ได้เฮ้ยเก๋ว่ะ
เฮ้ย โอเค อาริเกเตอร์ อันน้อย อันน้อย แล้วดูความแบบ
ดูแขน
ข้างหลังดิ เป็น feel พวก craft นะเนี่ย พวกเนี้ย
คุ้มมาก
อุ๊ย
คุ้มเกินคุ้ม
ใช่หรือเปล่า
หรือว่า
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ แต่ว่าสวยมากตัวนี้
สวยมาก
นี
วิ่งไปข่อสายชาร์จไทซีมาให้
นี่ โอ้โห สวยมาก สวยมาก
อันนี้ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่
ลายสวยจัด
จากประสบการณ์ที่เปิดนะลูกค้าเจอเทียร่า แทบทุกกระสอบแต่แค่ว่าลูกไหนจะมีเยอะมีน้อย
ใช่ครับ
ต้องไปลุ้นนะ
อย่างลูกนี้ถือว่าเยอะนะเจอสี่เนี่ย
โอ้เยอะ เยอะจริง
ดูดไหม ถ้าไม่ดูดก็ ดึงพี่เขานะเข้าก็ได้
เอาแล้วปีนี้มีแต่ป้ายสวยๆ แม่ หนูรวมป้ายให้ แต่ว่าทุกป้ายที่เลือกมาน่ะ คืองานสวยจริง
ถ้าป้ายไม่สวยจะเจออะไรถุงเท้าคิดมาก
ถุงเท้าคริสต์มาสเหรอ
หมวกมั่งอะไรบ้างเออ
หมวกผ้าพันคอ
จะเจอแบบเบ็ดเตล็ดเยอะ
โอเคครับ
โอ้
ลูกค้าถามว่าขายที่ไหนกันครับ
อุ้ย
ผมจะตามไป F
อุ้ย เทียร่า
แม่
เที
อีกแล้ว
เทียร่า
ยร่า แล
เทีย้ร่าอีกแล้
ว
ว
โคตรคุ้ม
อีกแล้ วอีกแล้วโอ้โห
ตัวที่ห้า
เอาอะไรวะลูกเนี้ยเทียร่าฟาดไป5ตัว
ปึ้งกิมคร
แม่ใครได้ลูกนี้ฝากัร้านเลยฝากร้านเลย
บ
ใครได้ก้อนนี้ฝาก
เดี๋ยวลูกค้าตามไป F
ฝากร้านเลย
เลย ฝากเลยค่ะโอ้โห
ปึ้ง
นะค่ะ อย่างสวยสเวตเตอร์ล้วนก็รุ่นสเวตเตอร์ล้วน 4,200 เหมือนกันค่ะพี่เข้าตอกราคาเท่ากันนะ
อุ้ย
สวยมากตัวนี้
ว้าว
ไดโนไดโน
เอ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อ วับวับว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
เออคำ เออ
เนี่ยอุ้ยมาริโอค่ะ
มาริโอครับ แล้วเป็นงานป้ายด้วย
ซุปเปอร์มาริโอ ป้ายซุปเปอร์มาริโอ มาริโอมาริโอ เราได้ไหมคะต่อเต่าไม่มีใครตอบเลยต่อเต่า89ใครได้คะต่อเต่า89
67 4 ฟัน67
Star Wars จ้ะ
Star Wars ค่ะ
สตาร์วอลครับ
เป็นซ
โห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 
ี
อุ้ย เป็นแบบ เปิดอีกสักลูกได้ไหมคะ
ใครได้อ่ะ ต่อ89
เขาบอกว่าเปิดอีกสักลูกได้ไหมคะ
ใจก็อยากเปิดนะอยากเปิดเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้งานรอเยอะมาก
กระสอบที่รออยู่เต็มเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดครบหลายๆงานแล้วเดี๋ยวจะวนมาเปิดลูกใหม่ให้ได้ป่ะลูกค้า
เอาจริงป้าเราไลฟ์แค่เช้าเย็นนี่ไม่พอลูกค้าเรานะ
ใช่
ไม่พอของเราด้วยของเรามีเยอะมากจริง คริสต์มาสเท่าไหร่คะ
4,200 บาทค่ะ
ลูกรีวิวไปแล้วถ้าอยากได้ลูกใหม่ต่อฟาน67เข้ามากันได้เลยครับผม
นะคะ
ครับ
ออกเทียร่ากี่ตัวนะ
ไปที่ลาวเลยเลยครับ
อ่า
ลูกใหม่ for fun 67ค่ะพี่
5 ตัวครับผม
for fun 67 นะ
มาก
4,200คริสต์มาสอย่างเลิศ
สวยมาก
เนี่ยเขามาฝากร้านแล้ว
โอเคค่ะ
พี่สาวฝากร้านแล้วนะคะใครจะ F ต่อพี่ฟิล์มไปเลยที่ Cozy Layer ค่ะนะคะแอปดำนะแอปดำ
ปึ้งเทียร่า
แอบดังอ๋อ
ปึ้งเทียร่าครับ
Cozy Layer ไปเลยนะคะหรือว่าทักไปหาพี่ฟิล์มได้เลยนะคะ
ปึ้งเทียร่าอีกแล้ว เทียร่าครับ
เทียร่าอย่างเอาอ่ะ
รัวรัว
สวยมาก
4-5 ตัว
คุ้มมากลูกนี้ สตาร์วอลครับ
ความปัง ถ้าใครอยากรับลูกใหม่ for fun 67 มาได้เลยนะคะ for fun 67 วันนี้หนูส่งให้